ได้มาแล้วค่ะทุกคน รีวิว robot ดูดฝุ่นรุ่นใหม่จาก Deerma ของมาถึงก็รีบแกะรีวิวให้ทุกคนดูเลยค่ะ กล่องจะมีแปรงทำความสะอาดแล้วก็คู่มือมาให้ ส่วนตัวนี้เขาจะเป็นถังเก็บฝุ่นค่ะ นี่เลยค่ะเจ้า robot คือตัวใหญ่สะใจมาก ตัวล้อที่ทำมาให้แบบไต่ระดับได้ ความดีไซน์ก็คือสวยพรีเมียมดูหรูดูแพงค่ะ แล้วเจ้าถังเก็บฝุ่นที่เขาให้มาเนี่ยความจุถึง สองร้อยหกสิบมิลลิลิตร ถูกใจสายขี้เกียจเลยค่ะ ไม่ต้องมาคอยเทฝุ่นบ่อยๆ ที่ด้านใต้เขาจะมาพร้อมกับแปรงกวาดฝุ่นที่เป็นแบบป้องกันการพันกันถึง สาม ชั้นลองใช้แล้วคือกวาดพวกเส้นผมได้ดีมาก ตัวเซ็นเซอร์ก็คือมีมาให้แบบรอบตัวเลยค่ะ ส่วนที่ด้านใต้ตัวเครื่องสามารถดึงตัวนี้ออกมาได้นะคะ อันนี้จะเป็นถังเก็บฝุ่นที่ติดกับตัวเครื่อง ส่วนช่องเติมน้ำจะอยู่ตรงนี้ค่ะ คือเขาจะเป็นแบบทั้งดูดทั้งถูได้เลยในเครื่องเดียวกัน น้ำเสร็จแล้วก็ประกอบผ้าไมโครไฟเบอร์ได้เลย ส่วนวิธีการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน เรากดปุ่ม สอง ปุ่มนี้ค้างเอาไว้ประมาณ สาม วินาที หลังจากนั้นเข้าแอป Mi Home ค่ะ แล้วก็กดเชื่อมต่อได้เลยง่ายมาก แต่ถ้าใครขี้เกียจเชื่อมกับแอปเนี่ยแค่กดเปิดที่ตัวเครื่องก็ใช้งานได้เลยนะคะคือบอกได้เลยว่าเจ้าเครื่องเนี้ยเป็นเครื่องที่ทำงานไวมาก คือเดินเร็วมาก มีระบบป้องกันการตกให้ถึง สิบ เซน อีกอย่างหนึ่งเลยคือตัวเครื่องเขาเซ็นเซอร์แล้วเขาจะรู้ด้วยนะว่ากำลังดูดอยู่ที่พรม คือถ้าดูดอยู่บนพรมเขาก็จะไม่ปล่อยน้ำออกมาค่ะ ตอนเปิดใช้งานครั้งแรกอ่ะเขายังไม่ได้ดูดนะคะ เขายังทำการแบบวัดพื้นที่ ในแอปก็คือปรับได้หมดเลยค่ะ จะให้ดูดแรงแค่ไหนเบาแค่ไหน ซึ่งระดับการดูดของเครื่องนี้คือ หมื่นสามพัน พี เอ เลยนะ ชอบสุดคือโหมดกำหนดเวลาค่ะ ได้เลยจะให้ดูดเช้าดูดเย็นจะทำงานแบบอัตโนมัติ ตามเวลาที่เราตั้งค่าเอาไว้เลย ตัวนี้เขามีประกันมีมอกนะคะสำคัญผ่อนได้ด้วยค่ะพิกัดที่ตะกร้า